สวัสดีครับ
ได้ไง
โอ้โหสุดยอด
ไอ้เหี้ยวันดีฮะ
สวัสดีวันอาทิตย์ วันอันแสนสุขใส free day ของเรา
สุขใส เอ
วันวันตี้วัน้ตี้
วันตี้ day ครับเราเรากำลังจะไปไหนกันครับพี่ปั้น
วันตี้
เราจะไปขับไอ้นี่เกม จอยเกมฮะที่เป็นเป็นตู้ cockpit ขับรถ จี ที Sport
ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีครับ และเราจะไปเล่นที่
ใหญ่ ระยอง
โคตรไก่
โคตรใจ
โคตรไก่
โคตรลงทุนขับไปอ่ะร้อยกว่าโล
เราเราต้องลงทุนเพื่อการเล่นสักชั่วโมงสองชั่วโมงให้ได้ครับ และเราไปเริ่มกันเลยป่ะจิตรพัฒน์วันนี้เรามาวางใจจิตรพัฒน์ในการขับรถกัน
ไปลุย
อ่ามองไปทางขับให้ครับอยู่แล้ว
Driver The Driver
โอเคฮะสวัสดีฮะ driver <laughs> โอเคครับ
ติ๊งนอง
เราไปซิ่งกันดีกว่า
ไม่ดิเว้นดิเว้น
โอเคฮะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมยังฮะพี่พันธ์
พร้อมฮะ
โอเคฮะจีรา
พร้อมแล้วฮะ
บูมบูม
อืม
ใจเย็นนะ
โคตรเร็วโอ้ยเอาใจมาก
ต้องภาคแม่
อะไรนะ
ต้องภาคแม่จะเลย
ต้องข้ามนะ
กี่โลบ้างไปอ่ะ
เอ้าเอ้ยทำไมมันออกไม่รอดวะเฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึง โอเค เอ้ยมีคนเปิดให้ด้วยฮะ ว้าว สุดยอด ถึงแล้ว โอ้โหถึงแล้วฮะ
เอ้ยถึงแล้ว
สวัสดีฮะเอสถึงแล้ว เยสโด ถึงแล้วฮะถึงแล้วสวัสดีครับ โอ้โห
ฟ้านี่ครับบุหรี่ฟ้าดูดในร้านได้เลยนะ
โอ้ คนฮะ
ชิวจัง
เยสโด โอ้
เริ่ม เอา
อ้าวเอ้ยเอ้ยเปิดไม่ได้เอ้ยเอ้ย
ไอ้เฮ้ยเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
เออ
ว่าจะถ่ายคลิปตอนเปิดประตูเอาเปิดไม่ไป
ว้าว
นี่ปีสามร้อย จี ที
ไหนที่สามร้อยฮะ
นี่ฮะปีสามร้อยทักมาสเตอร์เทพสุดเลยมอเตอร์สายพาน
ว้าว
เนียนกริบ เนี่ยเนียนแบบ
โอ้ แฮเป็นไงฮะ สนุกไหมพี่ปั้น
มากเลยฮะว้าว
เป็นไงบ้างครับเอฟสนุกไหม
ปวดแขนครับ
โอ้โห อย่างเล้าอ่ะครับ
บอกเลยขี่ไปแล้วหัวร้อน
สักพักหนึ่งเริ่มอ่ะ